ก็ สวัสดีอีกครั้งครับพ่อแม่พี่น้องชาวพลังบวกนะครับ ทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะฮะ ครับผม วันนี้คงจะมานะฮะ ประชาสัมพันธ์เช่นเคยฮะ ก่อนค่ำนะครับ เรื่องจากงานวันที่สิบแปด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ งานคอนเสิร์ต เสียงอีสานครับ นำทีมงานโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ แล้วก็ นักร้องรับเชิญนะฮะ ล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่นักร้องจาก สวรรค์เขตนะครับ แฝงประเทศสปปลาวครับแล้วก็มาปอยฝ้ายมาปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับ เป็นนักร้องรับเชิญฝ่ายชายนะครับ แล้วก็มี เต้นบาสโรบจากทีมงานคุณนายนะครับ น้องประธานยศภูเขียวนะครับก็จะมา การแสดงนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยและ ทั่วโลกครับได้รับชมนะครับ แล้วก็งานนี้จัดขึ้นที่บ้านแบกครับ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับ บัตรในราคากลุ่มปิดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนราคาเริ่มต้นนะครับแล้วก็หน้างาน หนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนครับ แล้วก็ เรียนเชิญพ่อพี่น้องพลังบวกนะช่วยกันนะครับ ในการสนับสนุนในงานครั้งนี้นะครับเป็นงานที่ใหญ่มากนะครับ คนที่อยู่ไกลนะครับ ไม่สามารถที่จะ ไป ชมได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนโดยผ่าน ไปเพจพลังบวกนะครับ เขาจะ รอรับท่านนะฮะเข้ากลุ่มปิดอยู่นะครับ ครับเข้าเพจ พลังบวกนะครับ แล้วก็ส่วนที่หน้างานก็ไปที่วันงานนะครับวันที่สิบแปด สถานที่กว้างขวางครับที่จอดรถโออานะฮะ รับรถหลายร้อยคันนะครับ แล้วก็ จะมีห้องน้ำบริการนะฮะสำหรับพี่น้อง ที่ไปติดตาม รับฟังนะติดตามติดตามรับฟังนะครับ ที่สถานที่ที่จัดงานนะครับอันนี้ก็มีห้องน้ำเคลื่อนที่ รอรับพี่น้องชาว พลังบวกหรือพี่น้องที่ไปติดตาม ไปติดตามไป ชมที่ หน้างานนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ งานก็ กำลังดำเนินการในการติดป้ายโฆษณารถแห่นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ ให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะ ได้ชมนะครับได้รับฟังนะครับ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะฮะ น้องชาย บุรฟิวหรือเสียแหลมนะครับที่ชาวบ้านรู้จักนะฮะ บ้านแบกนะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทีมงานพลังบวกทุกท่าน ที่ช่วยกัน เป็นแรงนะฮะ ไม่เป็นแรงเงินแรงใจนะครับที่ช่วยกันเชียร์นะฮะสนับสนุน กลุ่มพลังบวกของเราทุกคนนะครับ ครับใครไม่มีก็เชียร์นะฮะ ไปนะครับช่วยกันไปนะฮะ ถ้างานนี้เราผ่านไปด้วยได้ดีนะครับ ไอ้น้องประธานยศจะบอกว่าจะมีข่าวดีนะฮะ มา แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบหลังจากงานวันที่สิบแปดแล้วนะครับ จะมีผู้ใหญ่นะครับพลังบวก ที่ยังไม่เข้ามานะครับจะเข้ามานะฮะร่วมกับ พลังบวกของเรานะครับเพื่อดำเนินสารต่อในการ จัดงานครั้งต่อไป นะครับใครนั้นน้องประธานยศ ก็จะมา แถลงและจะมาแจ้งให้พี่น้องทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้งานผ่านไปวันที่สิบแปดได้ตรงตามเป้านะฮะ ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับเราคงจะเดินได้ ด้วยสง่างามที่น้องยศแจ แจ้งข่าวมานะแต่ขออุบไว้ก่อนนะครับ ผมก็อยากรู้อยู่แต่แกก็ไม่บอกผมผมก็มาเรียนพี่น้อง แจ้งพี่น้องให้ทราบ เพียงเท่านี้แหละครับ ครับอย่างก็ช่วยกันนะสนับสนุนนะครับอืม เออเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมพลังงานพลังบวกนะครับ ช่วยกันผลักดันให้ไปถึงเป้าหมายนะครับ ครับผมนะฮะ แล้วอย่างอื่นก็ แจ้ง ให้ทราบ เพียงเท่านี้นะครับ เออ เออลืมไปนะฮะวันที่สิบเจ็ดนะฮะก่อนจะเริ่มงานหนึ่งวันนะครับตอนเย็นเราจะจัดมีตติ้งเล็กๆเพื่อประชาสัมพันธ์ในการจำหน่ายบัตร ครับ จำหน่ายตั๋วกลุ่มปิดนะครับ จะมีวงยกโทนอืม มามีเวทีตั้งแล้วก็ให้ทาง ผู้บริหารหรือทีมงานที่จะมา ร่วม สนุกสนานแล้วก็พร้อมที่จะขายบัตรไปด้วยนะครับขายบัตรกลุ่มปิดไปด้วยนะฮะในวันที่สิบเจ็ดตอนเย็นนะครับ ตอนนั้นเราก็จะมีไลฟ์สดจากช่อง YouTube ของเรานะฮะ YouTube พลังบวกเราใครมาก็จะไลฟ์สดคนจะไลฟ์สดทุก ท่านนะครับ ให้พี่น้องที่ไม่ได้มาพลังบวกที่อยู่ต่างจังหวัด ต่าง อำเภอนะที่ไม่ได้มาวันที่สิบเจ็ด เราก็จะถ่ายทอด ตัวถ่ายทอดทางไลฟ์สดนะฮะทางช่อง YouTube ต่างๆนะครับพี่น้องก็รอติดตามชมนะครับ งานนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือน้องนุ่งนะฮะ ลูกๆก็จะร้องเพลง ไปด้วยขายบัตรไปด้วยบนเวที นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ ผมว่าน่าจะมาเยอะอยู่นะครับคงได้พบปะสังสรรค์กันนะฮะเห็นหน้าค่าตากันนะครับ จากกรุงเทพจากชลบุรีหรือจากสถานที่ต่างๆไม่จะเป็นเมืองเลยนะครับ เมืองเลยภูเขียวนะฮะ ครับคงจะมา กันหลายคนพอสมควรนะครับอันนี้คงจะได้เจอกันเป็นมีตติ้งเล็กๆนะครับ เพื่อจะขึ้น ประชาสัมพันธ์ในการขายบัตรกลุ่มปิด หรือ ประชาสัมพันธ์ งานให้พี่น้องรับทราบให้ทั่วถึงไปนะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ วันนี้ก็จะขึ้นคลิปสักสองสามคลิป นะครับแจ้งข่าวพี่น้องนะฮะชาวพลังบวกของเรานะครับ ให้ทราบและแจ้งต่อๆกันไปนะครับครับ ในวันที่สิบเจ็ดเราก็จะมี จากงานประชาสัมพันธ์มีวงอิเล็กโทนนะฮะ มานะฮะทั้งร้องเพลงแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ในการขายบัตรกลุ่มปิดนะครับ และประชาสัมพันธ์งานวันที่สิบแปดไปด้วยนะครับ ครับ แจ้งข่าวดีไปเท่านี้นะครับนั่นก็ขอขอบพระคุณนะฮะ พี่น้องพลังบวกนะฮะที่ให้ความร่วมมือนะครับร่วมใจร่วมแรงทุกท่าน นะครับต้องขอขอบพระคุณมานะ โอกาสนี้นะครับแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ